คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดเรื่องโหงวเฮ้งนม ก็มีเพื่อนๆถามมานะครับว่าไอ้นมของเราหน้าอกของเราเนี่ยมันเป็นโหงวเฮ้งด้วยหรือเปล่าคำตอบคือใช่ครับมันเป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญมากนะฮะ แต่ว่าช่วงหน้าอกเราเนี่ยตรงเนี้ยนะกับช่วงนมอ่ะมันต้องแยกนะ มันจะมีหน้าอกกับนม มันคนละส่วนกันนะครับซึ่งไอ้หน้าอกเนี่ย ผู้ชายควรที่จะมีหน้าอกที่ใหญ่นะครับแล้วก็มีอกที่ค่อนข้างหนานะครับ อย่างในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะนิยมรูปร่างที่ มีความอ้วนมีความใหญ่ของร่างกายเพราะว่ามันใช้ในการสู้รบ มันบ่งบอกถึงการเป็นเจ้าขุนมูลนายซึ่งมีอันจะกินไง ฉะนั้นคนที่มีรูปร่างใหญ่รูปร่างอ้วนเนี่ยก็จะเป็นคนที่เป็นลักษณะของโหงวเฮ้งที่ดีแต่พอยุคสมัยเปลี่ยนมาถึงยุคนี้นะมันเป็นเข้าสู่ยุคของการออกกำลังกายนะครับฉะนั้นเทรนด์ของคนที่อ้วนๆมันกำลังจะหมดไปกลับกลายเป็นเทรนด์ของคนที่ ฟิตเนสมากกว่านะครับ ส่วนผู้หญิงการมี หน้าอกที่ช่วงฐานหน้าอกเนี่ยที่กว้างก็ถือเป็นดีแต่ไม่ควรกว้างมากเพราะว่า ลักษณะของผู้หญิงอ่ะมันจะแปรผันกับผู้ชายคือผู้หญิงควรจะสะโพกกว้างแล้วก็ ฐานหน้าอกเล็ก แต่ไม่ถึงกับเล็กมากนะมันต้องมีสัดส่วนของมันนะครับก็คือดูแล้วสมดุลนะเป็นรูปตัวแปดคว่ำแบบนี้เป็นคล้ายๆน้ำเต้านะครับส่วนผู้ชายก็จะเป็นรูปน้ำเต้าคว่ำอีกทีก็คือช่วงบนใหญ่ช่วงล่างเล็กนะครับก็คือหน้าอกใหญ่กว่าก้นนะครับทีนี้ อันนั้นคือสัดส่วนของหน้าอกนะครับทีนี้มาดูสัดส่วนของนมนะครับสัดส่วนของนมกับหน้าอกเนี่ยถ้าเรา วัดจากขนาดส่วนสูงเนี่ยนะครับก็คือผู้ชาย100ส่วนสูงลบ100เท่ากับน้ำหนักใช่ไหมผู้หญิงส่วนสูงลบ110เท่ากับน้ำหนักอันนี้คือสัดส่วนมาตรฐานฉะนั้น การพิจารณาโหงวเฮ้งเนี่ยมันจะต้องดูสัดส่วนของหน้าตานะครับแล้วก็รูปร่างเราว่ามัน balance ไหม ทีนี้มาพูดถึงตำแหน่งของนมนะครับวัตถุประสงค์ของนมเนี่ยธรรมชาติมาสร้างมาแล้วว่า นมทำหน้าที่2อย่างคือ1ทำหน้าที่ในการให้ลูกกิน สร้างมาเพื่อให้ลูกกินเลยนะครับอันที่2สร้างมาเพื่อให้ร่างกายเราสมดุลระหว่างหน้าอกกับก้นฉะนั้น ถ้าคนที่ ก้นใหญ่ นมก็ต้องมีอย่างเงี้ย ก้นใหญ่ก็ต้องมีนม ถ้าก้นเล็กแล้วนมใหญ่เสียหายก้นเล็ก นมก็ต้องเล็ก นะครับก้นใหญ่นมก็ต้องใหญ่ก้นเล็กนมเล็กนะครับเป็นสัดส่วน balance อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดก้นใหญ่ นะครับแล้วไม่มีนมนมเล็กเนี่ย ในปัจจุบันนะอาจจะมองว่ามัน มันเป็นเรื่องปกติมันเป็นเรื่องที่ไม่สมควรบูลลี่แต่ในคำว่าไม่บูลลี่อ่ะมันก็มีคนบูลลี่อ่ะคือสภาพของธรรมชาติมันถูกสร้างมาไง ว่าถ้าก้นใหญ่ก็ต้องมีนมเพราะว่ามันบ่งบอกถึงการมีวาสนาดีนะครับ แต่ หลายๆคนนะครับในยุคนี้ ไปทำนมกันเยอะมากเพราะมีความเชื่อว่าการที่ มีหน้าอกมีนมอ่ะมันทำให้รูปร่างดูมั่นใจดูสมส่วนดูอะไรเงี้ย ไม่ผิดนะครับผมอยากบอกว่าการทำนมไม่ผิดนะแต่ว่าลักษณะนมแบบต่างๆมันก็จะมีบอกนะฮะผมก็จะเล่าให้ฟังประมาณนี้นะว่านมแต่ละแบบอ่ะมันก็จะมีคือลักษณะของนมที่ดีเนี่ยต้อง balance กับ ก้น นม กับตัวต้อง balance กันถ้าคุณตัวเล็กแล้วคุณไปใส่นมใหญ่จนแบบใหญ่อะแบบบักแตงโมเงี้ย อันนี้เสียหายนะครับแต่ถ้าเกิดคุณตัวเล็กแล้วไม่มีนมเลยก็เสียหายเหมือนกันบ่งบอกถึงราศีฉะนั้น การที่จะไปทำนมไม่ผิดนะแต่ต้องดูขนาดด้วยว่า มันใหญ่ไปหรือมันเล็กไปไหมไม่ควรใหญ่ไปใหญ่แบบเต็มอกเลยอะแล้วก็ไม่ควรเล็กไปนะครับส่วนคนที่ไม่มีนะก็อยู่ที่การพิจารณาว่า อยากจะทำหรือเปล่าไม่ผิดนะมันอยู่ที่ความพอใจของส่วนบุคคลว่า ทำไม่ทำไม่ผิดแต่แค่ผมก็มาให้ความรู้เฉยๆว่า ลักษณะของนมที่ดีเป็นแบบไหนนะครับทีนี้ น้องๆหลายคนโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ย ก็จะเห็นเพื่อนๆทำนมมาแล้วรู้สึกว่ามีนมแล้วจะมีคนมาชอบ ถูก แต่สิ่งที่ผมอยากบอกคือว่ามันจะมีคนชอบเยอะเกินไป ผู้ชายที่มาชอบเราเพราะว่าเรามีหน้าอกใหญ่หรือว่าเรามีสัดส่วนที่ดีก็จะมองเป็นเรื่องของกามอารมณ์แทนฉะนั้นหลายๆคนเนี่ยที่ทำนมมาใหญ่เกินผิดสัดส่วนเนี่ยนะแล้วนมใหญ่เกินเช่น เราอาจจะเคยได้ยินว่าตัวมัธยมนมมหาลัย นะหมายความว่าตัวเล็กไปแล้วนมใหญ่โอเคอ่ะมันดึงดูดเพศตรงข้ามก็จริงอ่ะแต่มันดึงดูดด้วยกามอารมณ์ นะครับมันดึงดูดด้วยกามอารมณ์ ข้อเสียของการที่เรานมใหญ่ไปเนี่ยเวลาเราแก่ตัวลงอ่ะหมอนรองกระดูกของเราเนี่ยซึ่งมันเป็นอยู่ขั้นก็ระหว่างกระดูกของเราเนี่ยมันจะเสื่อมลงทีนี้โดยคนปกติอ่ะมันก็มีการกดทับของมวลของกระดูกอยู่แล้วเพราะว่าหลังอายุ30ไปอ่ะ ระบบเผาผลาญของเราลดลงใช่ปะฉะนั้นเราสังเกตว่าคุณพ่อคุณแม่เราอ่ะเมื่อตอน สาวๆเนี่ยอาจจะสูง160แต่พอแก่ตัวลงอ่ะจะสูงประมาณ157เพราะว่ามวลตรง หมอนรองกระดูกหรือว่าไอ้อะไรไขสันหลังเนี่ยมันเสื่อมลงมันลดลงมันทำให้สัดส่วนของความสูงลดลงทีนี้ใครที่มีนมใหญ่ๆนมใหญ่ๆพอแก่ตัวลงเสียหาย มันหมายถึงการรับภาระน้ำหนักของหน้าอกเราเนี่ยบางคนใส่300ซีซีบางคนใส่400ซีซีเนี่ยมันจะกดลงที่กระดูกเรา มันทำให้เป็นโรคเกี่ยวกับกระดูก หลายๆคนอาจจะยังไม่เห็น แต่ว่าพอแก่ตัวลงไปอาจจะเห็นว่า น้ำหนักที่กดตัวเรามันมากขึ้นนะครับ ทีนี้ถามว่าทำนมแบบไหนดีนะ แล้วก็ทำแค่ไหนพอ ที่บอกไปเมื่อกี้ทำแค่พอดีกับร่างกายนะทีนี้ผมจะมาพูดเรื่องของ ส่วนของนมนะ ลักษณะของนมที่ดีอ่ะมันต้องเป็นรูปเต้านะ ย้ำว่าเป็นรูปเต้านะ เป็นรูปเต้านะครับ มันบ่งบอกถึงการมีวาสนานะครับ แล้วก็หัวนม อันนี้ผมพูดได้นะ มันไม่ใช่คำหยาบ หัวนมน่ะควรที่จะ ไม่เล็ก เพราะมันหมายถึงการ บีบคั้นน้ำนมออกมาจากเต้า เราเคยเห็นนมวัวปะนมวัวเนี่ย ถ้าอันไหนหัวนมเล็กมันจะไม่สามารถดูดน้ำนมออกมาเลี้ยงลูกได้ หัวนมของคนเราเช่นกันนะครับ อันนี้ผมพูดถึงผู้หญิงนะ ไม่ควรเล็ก เพราะว่าหัวนมเล็กมันเป็นหัวนมผู้ชาย หัวนมควรจะใหญ่เพื่อจะได้ดูดน้ำนมออกมาเลี้ยงลูกได้ อันนี้คือความหมายที่แท้จริง ของการมีหน้าอกมีนมนะ เพราะหลายๆคนเนี่ยพอ มองเรื่องของการมีหน้าอกมีนมเนี่ยผิดไป นะครับ อยากจะมีเพราะว่ามันทำให้ร่างกายดูเซ็กซี่ นะถูกผมไม่เถียงว่ามันผิด แต่มีใหญ่ไปเสียหายนะโดยเฉพาะเสียหายเรื่องคู่นะครับ คุณก็จะมีคนเข้ามามากมาย คุณก็จะมีคุณอาจจะมองว่า มีคู่คนนี้ก็เข้ามาจีบคนนี้เข้ามาจีบ แน่นอนเพราะมันดึงดูดด้านกามอารมณ์ไงพอดึงดูดด้านกามอารมณ์ปุ๊บมันอาจจะทำให้ความใคร่ของแต่ละฝ่ายเนี่ยมีมากขึ้น อันนี้ไม่ผิด แต่คุณอาจจะไม่ได้สมหวังเรื่องคู่ มากนักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่มีนมธรรมชาติแล้วมันใหญ่เกินไปอาจจะมองว่ามันจะดูอึดอัดดูเทอะทะเนี่ย ก็ลองไปพิจารณาดูว่าคุณควรจะ เอาออกหรือเปล่า หรือใครที่เล็กไปหรือไม่มีเลย ก็ลองไปพิจารณาดูส่วนตัวว่า คุณควรเสริมหรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่เสริมมาน่ะส่วนใหญ่นะ ก็ถ้าเกิดเสริมไม่ใหญ่ไปมันก็ดูดีอยู่แล้ว มันทำให้ ทรวดทรงองค์เอวมันดูดี ซึ่งมันตอบโจทย์กับคนยุคใหม่ คนยุคอนาคตที่ ชอบโชว์รูปร่าง ชอบโชว์ไลฟ์สไตล์ชอบโชว์ความภาคภูมิใจว่า ฉันครั้งหนึ่งในชีวิตตอนที่ฉันเป็นสาวๆเนี่ย ฉันเคยใส่บิกินี่ได้ ฉันมีนมนะ ฉันมีก้นที่ดี มันก็เป็นความภาคภูมิใจส่วนตัว อันนี้เรา ไม่สามารถก้าวล่วงได้นะครับ แต่สิ่งที่ เป็นตัวบ่งบอกว่าลักษณะนมที่ดีคือ จะต้องมีหัวนมใหญ่ แล้วก็ฐานนมกว้างนะครับ แล้วก็ หัวนมโตเนี่ยถือว่าเป็นลักษณะที่ดีนะมันบอกถึงการมีวาสนา มีทรัพย์นะครับ แล้วก็ทำให้ ร่างกาย balance แต่คนที่ไม่มีก็อาจจะเสียความมั่นใจอารมณ์เหมือนกับสักคิ้วอะอารมณ์คือเหมือนกับเขียนคิ้วอะบางคนมันไม่มีนมมันก็อาจจะใส่รูปร่างแบบ เสียความมั่นใจ ซึ่ง ถ้าเป็นตามตำรานะมันก็อาจจะผิดว่าคนนี้ก้นใหญ่แต่ไม่มีนมเลยแบนจังเลยอ่ะกระดานโต้คลื่นอย่างเงี้ยมันก็เสียความมั่นใจแต่ถ้าเกิดเป็นคนยุคใหม่กูไม่แคร์ใครไง ถ้าคุณไม่แคร์ใครมันก็ไม่จำเป็นต้องฟังใครมันก็แค่ลักษณะที่ตามตำราที่เขาบอกมาเฉยๆนะครับก็หวังว่ามันจะมีประโยชน์อ้อลืมเล่าให้ฟังเกี่ยวกับนมต่อนะครับ ทีเนี้ยไอ้ตรงส่วนของนมน่ะ หลายๆคนทำหน้าอกมาใหญ่แล้วก็ จนแบบเหมือนกับทำมาเพื่อดึงดูดเพศตรงข้ามเนี่ยนะสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำคือความจริงมันไม่ผิดหรอกมันอยู่ที่ความพอใจของเราถ้าเราชอบที่จะให้คนมาชอบเราเยอะๆก็ทำได้ แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันอาจจะไม่ได้หยุดที่ใครเพราะมันก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาเพราะว่าเขาไม่ได้มองที่จิตใจเราไงเขามองที่ หน้าอกเราเขามองที่การอารมณ์เราว่าอาจจะต้องได้เราอะไรเงี้ยแต่ หลายๆคนนะครับที่อีกจุดหนึ่งตรงช่วงนมช่วงหน้าอกช่วงนมเนี่ยนะครับคำแนะนำของผมคือช่วงเนี้ย ถ้าทำมาใหญ่ไม่ใหญ่ไม่เป็นไรแต่อย่าไปสักมัน นะครับอย่าไปสักเพราะว่า จากสถิติที่เล่ามาเนี่ยนะอันนี้ผมเล่าให้ฟังนะอย่าเพิ่งอคตินะ จากสถิติเนี่ย คนที่สัก ในช่วงเนี้ยเป็นมันเหมือนไฟอะไฟที่ไม่ดีที่มาเกาะในช่วงหน้าอกเราเนี่ยนะ อย่าไปสักมันเพราะว่ามันจะทำให้เราอะไม่เจอคู่แท้หรือว่า เปลี่ยนคู่บ่อย และก็ร้ายสุดก็คือมีลูกติดนะครับก็ ลองไปพิจารณาดูนะครับอย่าเพิ่งอคตินะเพราะบางคนเขาไม่ฉะนั้นเขาอาจจะเป็นเรื่องของการซึ่งเรื่องของการสักผมจะพูดอีกคลิปหนึ่ง สักไม่ผิดนะแต่ว่ามันจะมีข้อยกเว้นว่าคุณอาจจะต้องเป็นศิลปินคุณอาจจะต้อง เป็น กลุ่มคนนั้นๆเช่นกลุ่มของยากุซ่ากลุ่มของชนเผ่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดจู่ๆคุณไม่ได้มีความเป็น artist เลยมาสักเงี้ยมันก็ต้องสักตรงไหนเสียหายหรือเปล่านะครับก็ คลิปนี้มาเล่าให้ฟังประมาณนี้ก่อนว่าลักษณะของนมที่ดีอ่ะคือมันต้อง balance กับก้นนะครับแล้วก็ วัตถุประสงค์มันคือให้นมบุตรไม่ใช่ให้นมผัวนะให้นมบุตรนะ อีกวัตถุประสงค์หนึ่งคือ balance ระหว่างก้นกับตัวส่วน สิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำเพื่ออาจจะให้รูปทรงดูดีและเพื่ออาจจะกระตุ้นเพศตรงข้ามก็ได้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังที่อยากจะทำนมนะครับลองไปพิจารณาดูนะครับ ทุกส่วนมีเหตุผลของมันหมดนะว่ามันใหญ่เพื่ออะไรมันเติบโตมาเพื่ออะไรนะครับซึ่งรายละเอียดของนมเนี่ยนะครับมันลึกมันเยอะมากเพราะนมแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันไงบางคนก็นมแคบนมชิดนมกว้างอะไรเงี้ย มันเป็นเรื่องที่ เรื่องลับที่พูดเยอะมันต้องสอนอ่ะมันต้องสอนเป็นกลุ่มเรียนอะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะพูดได้แต่ที่พูดสาธารณะตรงเนี้ยนะผมก็อยากจะบอกว่า ลองไปพิจารณาดูลองเอาไปเป็นความรู้ดูว่าคุณสมควรจะทำ หน้าอกหรือเปล่านะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับถ้าเกิด มีความเห็นยังไงก็มาเม้นคุยกันได้นะครับก็ ขอบคุณที่รับชมครับ